ช่วง Health Talk วันนี้นะคะ หลังจากที่เราทราบเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องเอ็กซเรย์ชนิดพิเศษ ที่สามารถทำการตรวจวิเคราะห์หัวใจและหลอดเลือดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการรักษาหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยสายสวนพิเศษชนิดบอลลูนขอเชิญทุกท่านไปติดตามชมกันเลยค่ะ ในส่วนต่อไปค่ะคุณหมอคะ
หลังจากที่แพทย์ได้ข้อมูลของเส้นเลือดผู้ป่วยแล้วว่ามีภาวะตีบตันมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าหากว่าเส้นเลือดหัวใจของผู้ป่วยมีภาวะตีบตัน และมีข้อบ่งชี้ในการรักษาต่อด้วยบอลลูนและจะใส่ขดลวดเนี่ยแพทย์ก็จะอธิบายให้ผู้ป่วยทราบและก็วางแผนการรักษาให้ผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ
การรักษาต่อเนื่องหลังจากนี้เนี่ยแพทย์จะใช้สาย บอลลูนเข้าไป ตามแนวเส้นเดิมที่เราแทงเอาไว้นะครับ
ได้เห็นของจริงเลยนะคะท่านผู้ชม
เรา จะมาดูเลยนะครับว่าบอลลูนที่เราใช้ทางการแพทย์เนี่ยขนาด เหมือนกับปลายไม้ขีดเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นลักษณะของบอลลูนก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในตัวคนไข้ แต่เมื่อปลายของบอลลูนไปอยู่ในตำแหน่งของเส้นเลือดที่มีการตีบตันแล้วเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าบอลลูนนี้เนี่ยเวลามันขยายจะขยายยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณพยาบาลก็จะใช้แรงดันเพื่อทำให้บอลลูนนี้ขยายนะครับ แรงดันที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างแม่นยำนะครับ โดยมีการวัดปริมาณของความดันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ภาพที่เห็นจะเห็นได้ว่า หลังจากที่มันขยายเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับ ขนาดก็ยังใหญ่กว่าปลายไม้ขีดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามการรักษาแบบนี้เนี่ย หลังจากที่เราขยายบอลลูนไปแล้ว ผนังของหลอดเลือดก็ยังไม่คงทนถาวร แพทย์จะต้องใช้ขดลวดค้ำยันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตีบซ้ำเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งขดลวดค้ำยันเนี่ยก็ขนาดก็พอๆกับลักษณะของบอลลูนนี้นะครับ โดยที่ผู้ป่วย จะได้รับความปลอดภัยในการทำค่อนข้างจะสูง และก็ตำแหน่งของการรักษาเนี่ยมีเท่ากับรอยเข็มจิ้มแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ขดลวดค้ำยันจะอยู่ในตัวผู้ป่วยได้ระยะเวลาเท่าไหร่คะคุณหมอคะ
ครับ หลังจากเสร็จหัตถการแล้วเนี่ยถ้าผู้ป่วยจำเป็นต้องรักษาโดยขดลวดค้ำยันเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดนี้เราก็จะเอาออกเพราะจะมีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เหลืออยู่ในตัวผู้ป่วยก็คือขดลวดที่เขาเรียกว่าเป็นสเตนต์นะครับ
ค่ะ
การที่ขดลวดจะอยู่ในตัวของหัวใจได้นานมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ปัจจัย 2-3 อย่างก็คือ 1 ชนิดของขดลวดนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันชนิดขดลวดจะมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือขดลวดแบบชนิดธรรมดา หรือที่เราเรียกว่าเป็น bare stent และ 2 ขดลวดแบบชนิดที่เป็นเคลือบยานะครับเขาเรียกเป็น
ค่ะ
drug eluting stent ข้อแตกต่างของ
ค่ะ
drug eluting stent กับขดลวดธรรมดาก็คือ การที่มันมี drug eluting ก็คือมีตัวยาบางๆ เคลือบอยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตีบซ้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะเราจะเห็นได้ว่าในผู้ป่วยบางกลุ่ม เช่น ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน ผู้ป่วยที่มีประวัติไขมันในเลือดสูงมากๆ และผู้ป่วยที่มีการตีบตันของเส้นเลือดแบบเฉียบพลันเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่ผู้ป่วยดังกล่าวจะ ตีบหลอดเลือดจะตีบตันซ้ำกลับมาอีกค่อนข้างจะสูง การใส่ขดลวดธรรมดาอาจจะไม่เพียงพอ การเทคโนโลยีของปัจจุบันใส่ขดลวดค้ำยันแล้วสามารถจะช่วยลดการตีบตันของเส้นเลือดได้ถึง 95% นะครับ
ค่ะ
ส่วนระยะเวลาในการอยู่ใน เส้นเลือดที่มันจะทำให้ เลือดไหลได้ดีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้ป่วยทานยาหรือเปล่านะครับหลังจากใส่ขดลวดผู้ป่วยต้องทานยาต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาแล้วหยุดไปเลยนะครับและ2ผู้ป่วยควบคุมปัจจัยเสี่ยงได้ดีมากน้อยแค่ไหนเช่นมีคุมความดันได้ดีไหมแล้วก็ระดับไขมันในเลือดนะครับรวมถึงการออกกำลังกายการทานอาหารให้ครบทุกหมู่นะครับและการพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะครับในผู้ป่วยบางรายที่ไม่ดูแลใส่ใจตรงส่วนนี้จะพบได้ว่าบางรายใส่ขดลวดแบบชนิดอย่างดีที่สุดให้แต่หลังจากนั้น3เดือนก็ตีบตันเข้ามาใหม่เพราะผู้ป่วยเข้าใจผิดว่าหลังจากทำบอลลูนเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องกินยาใดๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแพทย์ก็จะเป็นต้องอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจก่อนที่ผู้ป่วยจะออกจากโรงพยาบาลนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
process หลังจากที่ผู้ป่วยเสร็จจากการทำบอลลูนและขดลวดซึ่งปกติแล้วจะใช้เวลาต่อจากการฉีดสีประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับพยาบาลก็จะมา ทำการห้ามเลือดในตำแหน่งของขาหนีบของผู้ป่วยแล้วก็ทำการกดห้ามเลือดอยู่ที่ประมาณ15นาทีนะครับซึ่งหลังจากเสร็จจาก กระบวนการห้ามเลือดแล้วผู้ป่วยจะต้อง ไม่งอขาอยู่ช่วงประมาณ6ชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
ยังมีโอกาสที่จะเกิดเลือดซึมตำแหน่งของแผลได้นะครับ
ค่ะ
หลังจาก6ชั่วโมงถ้าเกิดว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆผู้ป่วยก็แพทย์จะพิจารณาให้กลับบ้านได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับภาวะความแข็งแรงของผู้ป่วยณวันนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ